ไอ้นั่นก็วิ่งเร็วเท้ ต้องวิ่งถึงเพสไหนถึงจะวิ่งเข้าไปในใจเธอได้นะ
เนี่ยขนมอย่างเงี้ยไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะถ้าจะควบคุมแคลอรี่อ่ะก็ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์สิออกกำลังกายอย่างเงี้ยมีเสียเวลาอย่างเดียว
เราสองคนรู้จักกันหรือเปล่าทำไมอยู่ดีคุณถึงมาห้ามผมให้กินนู่นกินเนี่ยรู้ไหมมันไม่ให้เกียรติผม มันทำร้ายจิตใจผมมากแค่ไหนฮะทำไมคุณถึงมาทำร้ายผมแบบนี้ฮะผมไม่เข้าใจ
หยุดก่อนอานนท์เรามาด้วยความหวังดี เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณไปกินอะไรที่ดีกว่านี้แบบเพื่อสุขภาพของตัวคุณเองเราไม่ขัดขวางการกินของคุณหรอก ปะ
ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม อยากดูเรื่องแคลอรี่ไหมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ครับสำหรับความหมายของแคลอรี่นะครับแคลอรี่ก็คือหน่วยของพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานที่เราเผาผลาญพลังงานที่เราใช้ หรือว่าพลังงานที่เราได้รับจากอาหารนะครับล้วนก็มีหน่วยเป็นแคลอรี่กันทั้งนั้น ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูว่าแคลอรี่เนี่ยเกี่ยวกับร่างกายเรายังไงบ้างนะครับ ร่างกายของเรานะครับจะใช้พลังงานจาก2ส่วนด้วยกันนะครับ ซึ่งส่วนที่1ก็คือพลังงานพื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหายใจหรือว่าการทำงานของอวัยวะภายในต่างๆ ในร่างกายนะครับ และสำหรับส่วนที่2นะครับก็คือพลังงานที่เราใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การนอน การวิ่ง ซึ่งกิจกรรมต่างๆ ที่เราทำนะครับ เราจะเรียกว่าการใช้พลังงานในร่างกาย หรือเรียกว่าการเผาผลาญแคลอรี่นั่นเองนะครับ ถ้าหากเราเผาผลาญแคลอรี่มากกว่าที่เราได้รับเข้าไปนะครับ น้ำหนักก็จะลด แต่ว่าถ้าหากเรารับพลังงานมามากกว่าที่เราเผาผลาญแคลอรี่ออกไปนะครับ น้ำหนักก็จะเพิ่มนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการคำนวณแคลอรี่นะ การคำนวณแคลอรี่นะครับก็จะสามารถคำนวณได้จากค่า BMR หรือว่าค่า Basal Metabolic Rate นั่นเองนะครับ ซึ่งค่านี้ก็เป็นค่าอัตราการเผาผลาญพลังงานขั้นต่ำนะครับในแต่ละวัน ซึ่งจะไม่นับรวมเกี่ยวกับพลังงานที่เราใช้ไปในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับสำหรับสูตรการคำนวณค่า BMR นะครับก็จะแบ่งเป็นของผู้ชายและก็ของผู้หญิงนะครับสำหรับของผู้ชายก็คำนวณได้จากสูตรนี้เลยครับ แล้วก็อีกค่าหนึ่งสำหรับของผู้หญิงนะครับ ก็คำนวณได้จากสูตรนี้ครับ สำหรับใครนะครับที่กังวลเกี่ยวกับแคลอรี่ในอาหารนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันออกมา เพื่อให้คุณนั้นนำไปใช้คำนวณแคลอรี่ในอาหารได้อย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งเรามีแอปพลิเคชันมาแนะนำอยู่ 5 แอปพลิเคชันด้วยกันนะครับ ได้แก่ Calorie Diary จดแคลอรี่ ดูแคลอรี่ Cal K Cal และ Foodwiser นะครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านข้าวนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่กับคุณแม่เจ้าของร้านนะครับ เชิญคุณแม่แนะนำตัวแล้วก็ด้วย
สวัสดีค่ะแม่ชื่อแม่สุจิตาคนชมค่ะชื่อเล่นชื่อแม่หมิวค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อยากสอบถามคุณแม่ว่าทำไมเราถึงตั้งชื่อร้านว่าข้าวนึ่งเหรอครับ
อ๋อชื่อร้านข้าวนึ่งเพราะว่าลูกแม่มีลูกอยู่3 คนแล้วก็ลูกลูกลงความเห็นว่าอยากตั้งชื่อร้านอาหารชื่อร้านข้าวนึ่ง แต่ไม่ได้ขายข้าวนึ่งไง
แล้วในร้านนะครับในเมนูอย่างเงี้ยครับจะมีการบอกถึงแบบปริมาณแคลอรี่ของอาหารแต่ละประเภทอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ คุณแม่คำนวณมายังไงบ้างอะครับ
การคำนวณแคลอรี่เนี่ยลูกเป็นคนคำนวณให้ตามหลักการแพทย์แต่ว่าไม่ได้เป๊ะเพราะว่ามันจะต้องอย่างข้าวก็ประมาณ110กรัมอย่างเงี้ยแม่ก็ต้องเอามาชั่งตวงว่า110กรัมในเครื่องชั่งนะมันควรเท่าไหร่มันใส่ได้กับถ้วยขนาดไหนที่มันจะพอดีมันก็อาจจะความเวลาเราทำงานจริงๆมันไม่ได้ชั่งทุกจานเราก็จะประมาณนะคะแล้วก็แคลอรี่ลูกก็จะคำนวณเกินไปนิดนึง
ครับ
เพื่อบางคนเขาคุมเข้มอะลูกเขาคุมเข้มอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอย่างน้ำพริกก็จะมีไข่ต้ม ไข่ต้ม ฟองหนึ่งอย่างเงี้ยนะลูกไก่กระเทียมก็จะมีไข่ต้มเพราะว่าอาหารที่ว่าปริมาณของโปรตีนมันไม่มากเท่าไหร่เราก็ต้องเพิ่มโปรตีนไปที่ไข่อย่างเงี้ยไข่ต้มแม่ก็จะต้องให้เขาต้มว่ากี่นาที8 นาที9 นาทีมันก็จะมีไข่แดงนิดนึงบางครั้งเขารีบเขาเอาแช่น้ำร้อนไว้ไข่มันก็สุกเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีวิธีต้องใส่น้ำเท่าไหร่เป็นเทคนิคอีกอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณแม่มีความคิดเห็นยังไงครับกับการแบบมีคนควบคุมแคลอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับคุณแม่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมครับหรือว่าควรจะทำยังไง
เราจะต้องเข้าใจลูกค้า ลูกค้าเนี่ยบางคนหน้าตาสวยแต่ว่ากินสเปะสปะทานอาหารอะไรว่าตัวเขาอ้วนแล้วคนอ้วนมากมันก็จะเป็นตับเป็นไตเป็นอะไร อีกเยอะอ่ะเพราะฉะนั้นเขาต้องการควบคุมเขาต้องการให้ เขาต้องการอาหารนะแต่คนสมัยใหม่จะจานนี้มีกี่แคลจานนี้กี่แคลอะไรอย่างเงี้ยลูกเขาก็จะควบคุมแม่ก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าเรารู้จักควบคุมอาหารด้วยตัวเราเองได้อย่างเงี้ย ค่ะ
แล้วถ้าเกิดในมีแบบลูกค้าครับที่เขาอยากจะเข้ามาทานอาหารเพื่อสุขภาพของคุณแม่แต่แบบเขามาในแบบเพื่อการลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยครับคุณแม่มีเมนูอาหารอะไรแนะนำเขาไหมครับ
เออ
อ๋อมีเยอะค่ะลูกเขาก็ดูแคลดูแคลที่ในเมนูของแม่ในเมนูของร้านเราจะมีแคลกำหนด หรือว่าบางคนนี้เขาเพาะกายเขาต้องการกล้ามเนื้อเขาต้องการอกไก่500 กรัมต้องการโปรตีนเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็ออเดอร์มา
ครับ
คุณแม่มีคำแนะนำให้กับแบบคนรุ่นใหม่อะไรอย่างงี้ไหมครับที่กำลังจะเริ่มทานอาหารเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับมีวิธีการแบบจะต้องรับประทานยังไงอะไรอย่างงี้ไหมครับ
แม่ก็มีความคิดว่าคนแต่ละคนนี่เราน่าจะรู้ให้ความสำคัญในเรื่องของการทานอาหารเรื่องของ อาหารที่เข้าสู่ร่างกายเราอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนเขายังวัยรุ่นเขายังอายุน้อยร่างกายมันก็ยังแข็งแรงอยู่ยังไม่มีโรคอะไรใช่ไหมระยะมันสั้นอยู่อย่างเงี้ย แม่ก็คิดว่าเราน่าจะเตรียมตัวที่จะไม่ให้เราเจ็บป่วยไปสู่อนาคตแล้วก็เป็นการประหยัด ประหยัดไปด้วยไม่ต้องเสียยา
คุณแม่อยากจะเสริมจุดเด่นอะไรของทางร้านไหมครับที่แบบทำให้แบบร้านข้าวนึ่งอะครับแตกต่างจากร้านอื่นไปอีกอะครับ
มีเป็นร้านที่แปลกแม่ไม่ชอบความแปลกแม่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะแม่ชอบแปลก <laughs> ถ้าแปลกแล้วแม่มีความสุข <laughs> เพราะแม่ชอบทำอะไรแปลกๆเงี้ยลูกอย่างลูกชอบขนมอย่างเงี้ยลูกชอบยำอย่างเงี้ยเราก็มายำแต่เราไม่ใส่น้ำตาลเหมือนยำทั่วไปเราต้องแข่งขัน แข่งขันให้อร่อยกว่าอาหารธรรมดาแต่ได้รสชาติธรรมดาเหมือนคนอื่นเขาอย่างเงี้ย นะอย่างน้ำมะขามเปียกเงี้ยเราก็มาใช้เพราะมันช่วย
ครับ
ระบบขับถ่ายถ้าเราท้องผูก เราทานน้ำมะขามเราก็โอเคเราทำยำที่ทำจากน้ำมะขามเงี้ยเราก็แต่งมะนาวนิดนึงเงี้ยเราก็จะโอเคอย่างเงี้ยนะลูก
เห็นว่าทางร้านมีขนมอะไรอย่างนี้ด้วยครับมีคุณแม่เอาแนวคิดการทำขนมเพื่อสุขภาพมาจากไหนล่ะครับ
อ๋อพอดีลูกคนโตแม่ที่เป็นหมอเขาชอบขนมคลีนเขาชอบอาหารคลีนเขาก็ไปเข้าโรงเรียนทำขนมเลยนะลูกเขาก็จะรู้ว่าขนมเนี่ยเพราะเขาชอบอยู่แล้วใช่ไหมลูกก็จะทำจากแป้งอัลมอนด์ไม่ใช้แป้งไม่ใช้น้ำตาล
ครับ ครับ ครับ
ใช้ผลไม้แทนน้ำตาล เช่นอินทผลัมอย่างเงี้ย แม่ขอฝากร้านข้าวนึ่งด้วยนะคะร้านของแม่จะตั้งอยู่ที่ ถนนสุเทพนะคะเลขที่ 257/16 ถึง 17 ตำบลสุเทพถนนสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ สังเกตง่ายๆก็คือจะอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ หรือใกล้กับ ธนาคารกสิกรสาขาสุเทพนะคะ อยู่บริเวณใกล้ๆกับสี่แยกกองบินค่ะ
เดี๋ยว ยังไม่จบ มาฟังสรุปก่อน โดยการควบคุมแคลอรี่ที่ดีเนี่ย ก่อนอื่นเราต้องรู้จักการใช้พลังงานในแต่ละวัน หรือว่า energy expenditure โดยประกอบขึ้นจาก 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือ BMR หรือ basal metabolic rate คิดเป็นสัดส่วน 70%โดยขึ้นอยู่กับสรีระของแต่ละบุคคล อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ AEE หรือ Activity Energy Expenditure คิดเป็นสัดส่วน 30%โดยส่วนนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่ทำในแต่ละวัน หลังจากที่เรารู้จักค่าพลังงานที่เราใช้ในแต่ละวันไปแล้ว ก็มาดูกันว่าเราจะนำค่าเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้กับร่างกายเราได้ยังไง ง่ายๆเลยนะ ถ้าเราต้องการควบคุมแคลอรี่ใช่ไหม เราแค่กินให้เท่ากับพลังงานที่ใช้ น้ำหนักเราก็จะเท่าเดิม แต่ถ้าเราเกิดกินน้อยกว่าพลังงานที่ใช้ น้ำหนักเราก็จะลด แต่ถ้ากินมากกว่าน้ำหนักเราก็จะเพิ่ม เห็นไหมง่ายๆแค่นี้เอง สุดท้ายอยากฝากบอกทุกคนว่า you are what you eat เพราะฉะนั้นอย่าลืมให้ความสำคัญกับการควบคุมแคลอรี่และการกินด้วยนะครับ บ๊ายบาย